สวัสดีครับ อยู่กับช่องsomtin chanel นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมารีวิวการติดตั้ง Easy Pass และการซื้อบัตร Easy Pass นะครับทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยถ้าเราจะซื้อบัตร Easy Pass นะครับ ก็ไปซื้อได้ตรงจุดจ่ายหรือจุดชำระเงินนะครับของบนทางด่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเส้นกาญจนาหรือทางด่วนโทเวนะฮะตามจุดที่เขารับบัตรนะครับ หรือรับจ่ายเงินนะครับ อันนี้ผมก็ซื้อมาแล้วนะครับ ผมซื้อมาในราคา 500 บาทนะครับ เงิน 500 บาทนี่ก็เป็นเงินที่อยู่ในบัตรเลยนะครับ ก็ไม่ได้หักอะไรนะฮะ เวลาถ้าเราซื้อมาแล้วนะครับ เขาก็จะให้เป็นใบเสร็จรับเงินนะครับ แล้วก็ใบคำขอใช้บริการเนาะ วิธีการก็ยื่นบัตรประชาชนให้เขานะครับ เขาก็จะกรอกข้อมูล ทีนี้เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันนะครับ ว่าในกล่องนะครับมีอะไรมาบ้างนะครับแทนในกล่องสิ่งที่เราเจอก็จะมีบัตร Easy Pass นะครับ อันนี้เอาไว้สำหรับเติมเงินนะครับ เขาก็จะมีรหัสอยู่นะฮะเขาก็จะมีรหัสในการเติมเงินอยู่นะครับ แล้วก็ให้ไอ้นี้อะไรเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นผ้านะครับ ผ้าผสมแอลกอฮอล์ 70% นะครับ เอาไว้ทำความสะอาดกระจกรถนะครับ เพื่อการติดตั้งตัว Easy Pass นะครับ ได้มาแล้ว แล้วก็ได้คู่มือนะครับ คู่มือในการใช้งานนะครับ อันนี้เราไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับเขาลงทะเบียนมาให้แล้วนะครับ เหลืออย่างเดียวนะครับ ติดตั้งใช้งานนะครับ วิธีการติดตั้งนะครับ ติดตั้งตรงไหนนะครับ เหมาะสมที่สุดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน เพื่อที่จะให้เราสามารถสแกนผ่านได้ตลอดเวลานะครับ ทีนี้จุดที่แนะนำนะครับ ให้ทำการติดตั้งตรงกึ่งกลางของรถนะครับ กึ่งกลางของกระจกรถนะครับ ก็ดูแนวแถวแถวบริเวณกระจกมองหลังนะฮะให้ติดตั้งโดยแถวช่วงนี้นะครับ ของกึ่งกลางของรถ แล้วก็ไม่ควรนะครับที่จะติดตั้งบริเวณจุดไข่ปลานะครับของรถนะครับ นี่ ตรงนี้นะจุดไข่ปลา เพราะว่าจุดไข่ปลาเนี่ยหน้าที่ของเขานะครับ เขาออกแบบมาให้เวลาเรามองที่กระจกมองหลังปุ๊บแล้วแสงแดดมันแล้วจุดไข่ปลาตัวนี้จะเป็นตัวป้องกันแสงแดดที่จะส่องเข้าดวงตาเรานะครับ จุดไข่ปลาพวกนี้ดังนั้นเวลาถ้าเราไปติดแถวนี้ สัญญาณนะครับ มันจะถูกบดบังไปนะ จากเจ้าตัวจุดไข่ปลานะครับ ทีนี้ก็เลยแนะนำให้ติดตั้งช่วงนี้ใต้กระจกแถวโซนใต้กระจก แต่พยายามให้อยู่กึ่งกลางนะฮะอาจอยู่ประมาณนี้นะครับ กึ่งกลางของรถนี่ นี่นะฮะอาจจะติดช่วงนี้นะครับ แล้วตอนติดตั้งนะครับ พยายามนะครับ ต้องดูทิศทางการถอดนะครับ อุปกรณ์เจ้าตัว Easy Part นี้ด้วยนะ เพราะบางครั้งเราต้องถอดออกมา service นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแบตเตอรี่หรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ มันถอดได้นะฮะ มันถอดได้ทางนี้ เห็นไหมฮะ มันถอดได้ทางนี้นะฮะ มือเดียว อ่ะ เห็นไหมฮะ มันถอดได้ นี่นะฮะ มันถอดได้นะฮะ สังเกตง่ายๆนะครับ ให้เจ้าตัวเนี้ย หันมาทางขวามือก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตติดก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเราทิ้งไว้สักครู่นะ ให้แอลกอฮอล์มันระเหยออกไปนะฮะ ตอนนี้ก็แห้งดีแล้วนะครับ ก็ติดเลยนะฮะ ประมาณนี้ ติดแล้วก็กดไว้ประมาณ 10 วินาทีนะครับ นับ 1 2 อ่ะ ปล่อยมือนะครับ เสร็จแล้วก็ปล่อยมือ แล้วก็ห้ามถอดนะครับ ตัวนี้ภายใน 24 ชั่วโมงนะครับ เพื่อให้ประสิทธิภาพกาวของเขาทำงานได้เต็มที่นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปทดสอบการใช้งานกันนะครับ ก็เป็นป้ายปากน้ำนะครับ ที่เราจะใช้บริการ ไปแล้วครับช่อง Easy Part มาดูนะครับจุดที่เราติดตั้งมันโอเคไหม โอเคนะฮะ ผ่านมาแล้วฉลุยนะฮะ ก็จุดนี้ก็ถือว่าเหมาะสมนะฮะ ตรงนี้นะฮะ ใช้งานได้ดีเลย ข้อดีนะครับ ไม่ต้องไปก้มไปเก็บบัตรนะฮะ หรือยื่นมือไปเก็บตั๋วนะครับ เพราะบางครั้งเราจอดมันไม่พอดีนะมันต้อง เอื้อมมือไปหาเขานะ บางทีจอดรถไกลไปก็ เอื้อมมือไกลมันก็เจ็บเนื้อเจ็บตัวนะครับ บางทีมันไม่พอดีเนาะ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ หากใครชอบคลิปนี้ช่วยกดถูกใจกดติดตามให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ